อ่าไปเลยครับ เนี่ยวิ่งไปตามป้าย จี สามหนึ่งสี่ ครับ ถ้าเป็นไอตัวเลข ถ้าเป็นตัวเลขสี่หลักสามศูนย์หนึ่งสองจะเป็นขึ้นทางด่วนครับ น่าจะไปได้ครับ บางทีเหมารถก็เป็นความคิดที่ดีนะ ได้
拉祖拉亚提，
จุลา
祖拉亚。
เดี๋ยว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 ได้ว่าทำไมดัน จะบอกไหมครับ
ข้าจะเลิกคบเองแล้ว ให้มันเสร็จสักที
น้องยี่ห้าน้องยี่ห้า
สองสาม อุละ เอ็มถ่าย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 ป้า
ครับ
And you?
Ачык нерсе жейсизби? Же ачык китайский.
นี่